สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เนื่องจาก บีดปิดประตูข้างครัวนะคะ เพราะว่า ก่อสร้างค่อนข้างจะเสียงดังนะคะ อีกอย่างนึงก็คือ บีดได้ คั่วพริกนะคะ บีดก็เลยต้องปิดแมสเพราะว่าบีดจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแพ้ เกี่ยวกับกลิ่นฉุนๆนะคะนี่ค่ะ บีดคั่วพริกใส่ครกมาแล้ว แล้วบีดก็จะ มาตำนะคะ วันนี้เราจะทำ น้ำพริกปลาทูแบบง่ายๆสไตล์ Beach kk นะคะ อันนี้บีดปิดแมสเพราะว่า บีดจะโขลกพริกนะคะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวบีดขอเวลาโขลกพริกนะคะ ทีนี้ปลาทูที่ทอดมาบีดก็ได้แกะเรียบร้อยใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ แกะเอาก้างออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาโขลกใส่พริกแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวบีดขอเวลาโขลกสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บีจะมีเครื่องปรุงแค่สามอย่างนะคะ มีผงชูรสนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาหารนี้บีจะใส่เป็นน้ำพริกปลาทู แต่ว่าเป็นน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาร้านะคะ บีจะใส่น้ำปลาร้า บีก็เลยต้องใส่ผงนัวตัดไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดรสชาติแบบกลมกล่อมยิ่งขึ้น <laughs> ซอยซอสนะคะ บีจะใส่ซอยซอสลงไปด้วย นี่คือ ถ้าบีทำน้ำพริกบีจะใส่แค่สามอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนมากอ่ะก็จะไม่ค่อยใส่ผงชูรสเท่าไหร่ ปกติบีจะใส่ ซอยซอสนี่ก็จะรสชาตินี่ก็จะหวานแล้วนะคะ บีขอปิดแมสนะคะ เพราะว่ากลิ่นพริกแรงมาก ถ้าบีโขลกนี่ก็ก็จะจามนะคะ บีขอเวลาโขลกแป๊บนึงนะคะ บีต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบีลืมเสียบไม้นะคะตะกี้นี้ <laughs> บีต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าว่าถุงมือบีดดังนะคะ ไม่ได้ซื้อถุงมือที่เป็นพลาสติกมานะคะ เนื่องจากหมดแล้วอ่ะบีก็เลยบีมีถุงมือที่เป็นแบบนี้ค่ะ ที่บีทำกับข้าวอยู่ทุกวันทำที่ไม่ได้ออกคลิปเท่าไหร่นะบีจะใช้ถุงมือแบบนี้นะคะ เทปลาทูลงไปแล้วบีจะโขลก บีจะไม่ทำให้ละเอียดเหมือนทั่วๆไปนะคะ บีต้องจัดผักนะคะ บีก็เลยต้อง สวมถุงมือ การหยิบจับอะไรเวลาทำกับข้าวค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราคำนึงถึงความสะอาดเนาะ โอเคค่ะ บีจะเอาประมาณนี้นะคะ บีไม่เอา น้ำพริกปลาทูสไตล์บีต้องเป็นแบบนี้ <laughs> เอาซอยซอสลงไปเลยนะคะ ปรุงเครื่องลงไปในโคกเลยนะคะ ซอยซอสแล้วก็ผงนัวนิดเดียวจริงๆค่ะ ประมาณปลายช้อนช้อนชาเนาะ เอาใส่เพื่อที่จะให้ตัดกันกับอันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ ใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยนัวน้อย ไม่ใส่ไม่นัวค่ะ <laughs> ขอช้อนบีดเนาะ บีดขออนุญาตเอาน้ำอุ่นมาแป๊บนึงนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปเลยนะคะ น้ำต้มสุกแล้วนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ทุกคนทำเป็นหมดนะคะ แต่ว่า ใครจะทำแบบไหนใส่อะไรนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ตักใส่กระทะเลยนะคะ บางคนทำแบบนี้แล้วก็จะจะพอนะคะ แต่บีดไม่ใช่ ค่ะเพื่อนๆคะ บีจะชิมดูนะคะ พอดีเมื่อเมื่อกี้ไป <laughs> ไปรษณีย์ค่ะ ไปรษณีย์เอามากดกิ่งเรียก ให้ไปรับของนะคะ บีขอชิมดูก่อนนะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคใช้ได้เลยแต่เผ็ดมากเลยค่ะเพื่อน ทีนี้บีก็จะเปิดไฟนะคะ บีจะทำไม่เหมือนคนอื่นยังไงคือบีจะอุ่น บีจะอุ่นแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ที่บีทำน้ำพริกปลาทู เราจะอุ่นให้น้ำพริกของเราร้อนๆนะคะ ขอเปิดเครื่องระบายอากาศนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นปลาร้าขึ้นมาทันทีเลย <laughs> พอเดือดแล้วบีก็จะปิดไฟแล้วนะคะ อัดเจอไรเนาะ เพื่อที่จะให้ ผักหรืออะไรที่ผ่านมือที่เราจะลงไปนะคะ ให้เขาสุก ทุกอย่างสุกหมดผ่านความร้อนแล้วเวลาเราวางไว้เนี่ย กับข้าวเราก็จะไม่บูดนะคะ ทีนี้บีขอปิดไฟนะคะ ผักชีแล้วก็อะไรล่ะ ต้นหอมนะคะ โรยลงไปเลย ทำง่ายมากค่ะน้ำพริกปลาทูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวบีจะตักนะคะ นี่ค่ะ บีเตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บีเตรียมผักที่จะกินกับน้ำพริกปลาทูไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะตักเสิร์ฟเพื่อนนะคะ ถ้าข้าวเหนียวอ่ะถือมาเองนะคะ เพราะว่าบีไม่ได้เล่นข้าวเหนียว บีชอบ ทานกับข้าวสวยนะคะ เดี๋ยวบีจะตักใส่ถ้วยให้เพื่อนๆเลยนะคะ อืม บีตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำ <laughs> Beach kk ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้ล่ะเออ แปลกเนาะ ขั้นตอนต่อไปบีก็จะทำการนี่ค่ะ เอาผักชีนะคะ เด็ดใบผักชี วางข้างบนนะคะ เพื่อความสวยงาม <laughs> ก็มันก็ สวยเราต้องให้อร่อยด้วยนะคะเพื่อนไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำพริกปลาทู Beach kk ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะทานกับผักสดนะคะ มาทำด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ